นี่ครับก็สำหรับขบวนแห่ก็เริ่มทยอยเข้ามาครับ
เออ เออ โอ้ยคือเพิ่นผู้ดีเด้อเนาะ
นี่ครับผาแดงหน้าไงครับนี่ครับคือเป็นขบวนแห่ครับ
พี่ต่างกันได้ มาจากไหนเลย
นี่ครับ
โมสิบคำแค่น้อย
ผาแดงหน้าไงก็มีแต่ผู้รอๆงามๆครับพี่น้อง
ป่าใช้ครับ
นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ
เข้ามาเรื่อยๆครับเข้ามาเรื่อย ระวังเด้อนะครับงาใบ ผู้จัดการทีมนะครับ มาติดต่อครูด้วยนะครับ รถกับรถโบราณ
นี่ครับ หลังจากขบวนแห่มาหอดแล้วครับเพิ่นก็จะลงครับ
ต่อไปกับง่ามพอโอ
นี่ครับเพิ่นก็จะลงจากขบวนครับ
้ยเนาะนะครับ
นี่ครับคือเป็นการแห่
ขบวนเอบั้งไฟจากคำแคนน้อยหมู่สิบนะครับ
แห่บุญบั้งไฟหรือว่าบุญเดือนหกครับพี่น้อง
ตั้งแถวเด้อนะครับสำหรับนางรำตั้งแถวครับตั้งแถว คำแคนน้อยนะครับโบสิบนะครับ บ้านท่านประธานสภาได้นี่แมนบอ แม่นครับ ผมได้เห็นแค่ครับครับพี่น้องตำบลโนนกุง
ก็เป็นการต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศครับบรรยากาศงานบุญบั้งไฟครับงานบุญบั้งไฟบ้านโนนกุงครับ บ้านโนนกุงตำบลโนนกุงอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับมื้อนี้ผมก็ได้เดินทางมาร่วมงานครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมก็จะพาชมบรรยากาศครับพาชมบรรยาบรรยากาศในการฟ้อนการรำครับ การฟ้อนการรำของชาวบ้านครับ ชาวบ้านที่เพิ่นมาร่วมงานมาร่วมการแสดงครับก็บางช่วงบางตอนครับบางช่วงบางตอนก็อาจจะมีแต่เสียงพากย์ครับ เพราะว่ามีเสียงเพลงครับบางช่วงบางตอนบางสิ่งบางอย่างก็ลงบ่ได้ครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะพาพี่พาน้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับเบิ่งไปเรื่อยๆก็บางช่วงบางตอนผมก็จะไปผมก็จะพากย์ให้ฟังไปนำครับพี่น้องจังไดก็เบิ่งนำกันไปยาวๆครับ นี่คือบรรยากาศในบุญ ในบุญงานบุญบั้งไฟครับก็ส่วนมากก็จะหาเบิ่งได้ยาก เพราะว่า ส่วนมากก็จะมีตำบลละหมู่บ้านครับก็จะบ่มีทุกหมู่บ้านครับ ก็สำหรับบุญบั้งไฟครับบุญบั้งไฟก็จะร่วมไม้ร่วมมือกันหลายหมู่บ้านครับ แต่ละตำบลก็มีสิบหมู่บ้านถึงสิบสองหมู่บ้านครับก็มาร่วมมือกันจังเป็นบุญบั้งไฟได้ครับ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดบุญบั้งไฟก็บ่แม่นว่าสิเฮ็ดขึ้นมาง่ายๆครับก็เกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือครับ
นี่ครับตอนนี้ผมก็จะพามาเบิงเพิ่นจูดบั้งไฟครับเพิ่นจูดบั้งไฟเมื่อนี้ผมก็ได้มาร่วมงานบุญครับงานบุญบั้งไฟบ้านโนนกุงครับบ้านโนนกุงตำบลโนนกุงครับ อำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ
บั้งไฟนะครับ
นี่ผมจะพาเบิงเพิ่นจูดบั้งไฟตะไลครับพี่น้อง
ครับบั้งไฟนะครับจากชมรมผู้สูงอายุ
งานบุญของเพิ่นครับ นี่คือเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศในบุญบั้งไฟครับ เป็นการแห่บั้งไฟครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นประเพณีและวัฒนธรรมของคนภาคอีสานเนาะครับพี่น้อง นี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับ นี่ครับผมก็จะเบิ่งภาพบรรยากาศแบบนี้ครับเป็นภาพบรรยากาศแบบสวยๆงามๆครับในการเดิน ขบวนหรือว่าการแห่บั้งไฟครับเพิ่นก็จะมี พวกนางรำพวกนะครับก็เพิ่นก็จะแต่งตัวแบบสวยงามครับ นี่คือเป็นประเพณีและวัฒนธรรมของคนภาคอีสานเฮาครับ นี่ครับ เพิ่นก็แต่งตัวแบบงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ นี่คือเป็นรถแห่บั้งไฟครับเป็นรถแห่บั้งไฟ นี่ครับเพิ่นก็ประดับประดาแบบความสวยงาม นี่ครับตอนนี้ก็สำหรับขบวนครับขบวนแห่บั้งไฟครับขบวนแห่บั้งไฟเพิ่นก็แห่เข้ามาฮอดวัดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเพิ่นก็กำลังเดินทางกันมาฮอดวัดครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในการแห่บุญบั้งไฟครับแห่บุญบั้งไฟวัด บ้านโนนกุงครับ นี่ครับกะเมื่อนี้บรรยากาศครับบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะร้อนแน่จักหน่อยครับพี่น้อง บรรยากาศแดดแดดก็แจ่มซะเหลือเกินครับพี่น้องก็เฮ็ดให้เหงื่อ ไหลไข้ย่อยครับพี่น้องนี่คือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศของพี่น้องเฮา ที่เพิ่นพากันแห่ บั้งไฟเข้ามาครับ นี่ครับเพิ่นมาฮอดแล้วก็คนก็ ถ่ายรูปครับบนคนก็บ่ทันได้ถ่ายก็บอกให้เพิ่นถ่ายครับก็ต่างคนต่างมาถ่ายรูปครับ นี่ครับก็สำหรับนางรำครับนางรำหรือว่า นางเพิ่นเดินขบวนครับเพิ่นเดินขบวน เพิ่นก็เริ่มมาฮอดครับนี่ครับ ก็บรรยากาศมื้อนี้ก็
โลโลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
แดดก็ค่อนข้างที่จะแจ่มครับ
ครับก็ขอสวัสดีนะบ้านที่กำลังเดินทางมาถึงตอนนี้นะครับ เป็นตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกุงและโรงเรียนผู้สูงอายุ และขบวนเอบั้งไฟของบ้านร่องขาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีการแสดงบ้านที่กำลังเดินทางมาถึงตอนนี้นะครับ เป็นตัวแทนจากองค์การบริหารส่วนตำบลโนนกุงและโรงเรียนผู้สูงอายุ และขบวนเอบั้งไฟของบ้านร่องขาก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ก็จะมีการแสดง
ก็น่าเสียดายครับที่เอาเสียงเพลงลงบ่ได้ครับก็เบิ่งการฟ้อนงามๆครับ ฟ้อนในดอกครับฟ้อนบ่มีเสียงเพลงครับฟ้อนม่วนๆครับ
นี่ครับนี่ก็เป็นรถ แห่ขบวนครับแห่ขบวนนางครับ นางงามหรือว่านางประดับที่เพิ่นประดับอยู่เทิงรถครับ นี่ครับเป็นนาง น่าจะเป็นเท้าผาแดงนางไอครับพี่น้อง ฮ้อนแดดอยู่บ่ ฮ้อนแดดอยู่บ่ โอ้ยหมูจะนอนหลับเนาะเออจะนอนหลับ นี่ครับ น้องเพิ่น นี่ครับน้องเพิ่นมาในขบวนแห่ครับในขบวนแห่ แห่บุญบั้งไฟครับ ก็น่านหอดหลายครับน่านหอดหลายน้องเพิ่นจะหิวนอนบางคนจะหิวนอน <laughs> จนหิวนอน อยู่บ้านนาห้วยแดง เอออยู่บ้านนาห้วยแดง นี่ครับก็สำหรับขบวนนี่ก็เป็นขบวนผาแดงนางไอครับผาแดงนางไอนี่ครับ เพิ่นก็มาฮอดแล้วครับ นี่ครับกว่าจะเข้าวัดได้ครับพี่น้อง กระทานั่นทานี่ครับแดดกระฮ้อนพ่อแดดครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศเป็นบรรยากาศในการแห่บุญบั้งไฟครับ ของวัดบ้านโนนกุงครับของบ้านโนนกุงตำบลโนนกุงครับอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ นี่ครับเพิ่นก็จะถอยเข้าหาหมองจอดครับพี่น้อง นี่ครับ
ผู้บ้านโมสีบ้านคำนะครับต่อไปบ้านเราแดงครับ
เชิญครับนางแดงตอนนี้
นี่ครับกะผาแดงนางไอเพิ่นกะลงจากขบวนรถครับลงจากขบวนรถเพื่อเข้ามาร่วมงานครับ นี่ครับคือเป็นบรรยากาศในการแห่บุญบั้งไฟครับ นี่ครับก็สำหรับขบวนแห่ก็เริ่มทยอยเข้ามาครับ นี่ครับผาแดงนางไอครับนี่ครับคือเป็นขบวนแห่ครับ
มาจากไหนเลย
นี่ครับ
โมสิ
ผาแดงนางไอก็มีแต่ผู้หล่อๆงามๆครับพี่น้องนี่ครับคือเป็นบรรยากาศครับเป็นบรรยากาศ
ระวังเด้อนะครับงาใบ ผู้จัดการทีมนะครับ มาติดต่อผมด้วยนะครับ รถกับรถโบราณ
นี่ครับหลังจากขบวนแห่มาหอดแล้วครับเพิ่นก็จะลงครับ
ต่อไปกัน
นี่ครับเพิ่นก็จะลงจากขบวนครับ นี่ครับคือเป็นการแห่
บั้งไฟจาก
แห่บุญบั้งไฟหรือว่าบุญเดือนหกครับพี่น้อง
ตั้งแถวเด้อนะครับสาราม ตั้งแถวครับตั้งแถว คำแคนน้อยนะครับโบสิบนะครับ บ้านประธานสภาได้หนึ่งแมนบอ
แม่นครับ
เอาเอาลูกน้อยๆนี่
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ้านขามเปีย โอ้ยนะครับสุดยอดดีนะครับ ขอบคุณครับพี่เอิญ
นี่ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของพ่อค้าแม่ขายครับพ่อค้าแม่ขายเพิ่นมาขายในงานบุญบั้งไฟครับ ในงานบุญบั้งไฟบ้านโนนกุงตำบลโนนกุงครับ นี่ครับเห็ดเพาะก็มี
เฮ็ดพอก็มีค่ะโลละสองร้อย
จักบาทครับ โลละสองร้อย
แต่ว่ากสิลดให้อยู่ถ้าผู้ชายซื้อ
นี่ครับเพิ่นว่าโลละสองร้อย
ลดให้อยู่
อืม
แต่เด้อไม่แน่อ้ายอะ
โอ้ยถามไปจังสันลาบ่บ่มีหมองเฮ็ดกินครับ นี่ครับผมจะซื้อไส้กรอกกินครับ อันเขาเอิ้นไส้กรอกอย่างเดียวนี่
ไส้กรอกอีสาน
ใส่กรอกอีสานเพิ่นว่าไส้กรอกอีสาน อัน อันยาวเท่าใดก็ สิบบาทเอ่อเอาอันยาวอันหนึ่งอันสั้น อันสั้นสิบบาทอันยาวสิบบาท นี่ครับผมจะลองซื้อไส้กรอกกินลองมั้งครับ นี่ครับเพิ่นก็มาขายในงานครับในงาน บุญแห่บั้งไฟครับหรือว่าบุญบั้งไฟบ้านโนนกุงครับ
ตรงหน้า
บ้านโนนกุงตำบลโนนกุงอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานีครับ หน่วยละสิบบาทแล้วครับ นี่ครับ เรามาขายบักนัดครับ
เอานี่สิบบาทนี่
บักนัดหน่วยละสิบบาท อยู่ในเข่งยังสิบห้าบ่
ค่ะ
อยู่ในเข่งสิบห้าบาทแล้วครับพี่น้อง ปลูกเองบ่ครับ
แมน
เราปลูกเอง เราปลูกเองนะครับเรามาขายเองปลูกเองขายเอง
ค่ะ
รวยเองครับรวยผู้เดียวครับ <laughs> บ่อยหมูรวยนำ
ช่วยไปต้องการนี่ละค่ะ
<laughs> นี่ครับรวยไปน้ำกันเพิ่นว่า เพิ่นปลูกเองขายเองครับเพิ่นก็ได้เองครับ นี่ครับผมจะพาเบิ่งครับหน่วยงามๆครับ หน่วยงามๆลูกงามๆครับสิบบาท สิบบาทสายพันธุ์ยังหนอสายพันธุ์เพิ่น
พันธุ์พื้นบ้านเฮา
พันธุ์พื้นบ้าน โอ้แต่ว่าหอมขนาดเลย หอมอีหลี เป็นจังได๋ก็เอาให้ซีมบ่หั่น ซีมได้บ่นั่น
ซีมตัว
ซีมตัวเพิ่นว่า
ตัวนี้มันบ่เน่าบ่นี่ บ่ค่ะ โอ้ยแห้งเลยเนี่ย บ่มันมันก็เป็นอันนี้ โอ้เบิ่ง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 
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ ให้ซีมของเพิ่นแน่
อย่าเอาตัวนี้
นี่ครับนี่ครับเพิ่นปาดให้ซีมเด้อพี่น้องเด้อ เอาซีมเบิ่ง เอาซีมเบิ้งพี่น้องซีมเบิ้งเพิ่นให้ซีม
ใช้ใช้ในละสิบ
นี่หน่วยละสิบบาทว่างอยู่นี่ครับ
กะซ้ำนี่ล่ะบางนาดบ้านเฮาสิบ่รู้นี่ก็มันก็บ่ปานใดแล้ว
กับพ่อกินอยู่ครับพ่อกินอยู่
ไปเอาหรือบ่
นี่ครับพ่อกินอยู่
เอาใส่ถุง ได้ล่ะ